อุ้ย ดูเลยจ้า ดูเลย หลุดสายตาจ้า ดูดิ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ช่วงนี้ฝนตกช่วงบ่ายๆแต่ว่าตกแบบ นิดๆอะค่ะตกเหมือน น้อยๆอะไม่แน่ใจว่ามันจะมีเห็ดอะไรออกบ้างนะ เราก็แบบไม่ได้เข้าป่าหลายวันแล้วอยากเข้าป่าเดี๋ยวไปส่องดูหน่อยถึงเราก็เห็นเห็ดเนี่ยนะ
เพื่อนคะ
เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ากินได้ก็ได้นะเดี๋ยวเราจะเขี่ยให้เพื่อนๆดูนะ นี่จ้านี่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 อู้หลายดอกเลยจ้าเพื่อนๆนี่นี่เห็นไหมคะ หลายดอกเลยจ้ะ มันคล้ายๆเห็ด ที่เพื่อนๆเก็บกินกันนะแต่ว่าเราไม่รู้จักเฉยๆนี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ดอกกำลังกินเลยอ่ะว่ามันมีเมฆ
บอก
แต่ไม่มีฝนแล้วจ้า จังหวัดที่อยู่แต่ว่านี่เรามาเลาะๆเล็มๆ <laughs> แต่ว่าเราเห็นอยู่นั้นนี่ มันก็จะได้ทอดไข่อีกแล้วนะนี่เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่จ้าได้อยู่ เอาไปเจียวไข่ ตั้งใจมาส่องดูว่ามีเห็ดอะไรขึ้นบ้างนะ ไปเลยนี่จ้า นี่เราเดินเอาไม้เขี่ยโดนเลยนะนี่เราไม่เห็นเมื่อกี้นี้ นี่จ้า เล็กๆก็เอาเนาะ <laughs> เจียวไข่อร่อยจริงๆนะแต่ไม่ได้ให้ดูค่ะว่าเจียวไข่กินไปเรียบร้อยแล้ว นี่จ้าเพื่อนๆนี่ โอ้ยดูสิ นะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมีเห็ดหรอกนะ แต่ก็ พอได้ ชื่นใจได้เข้าป่านะ มันแห้งเบาเหวงเลยจ้ะ อันนี้ก็เล็กอยู่เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เพื่อนนี่ เราว่าใช่นะไอ้นี่ไง <laughs> นี่จ้า เห็ดผึ้งหวานไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าหนาวแล้วจ้ะ แต่เห็ดนี้ก็ยังพอออก อยู่บ้างจ้ะ นี่คือจังหวัดที่ฝนไม่ตกนะไม่ตกตกนับได้ไม่ถึง5 ครั้งเลยจ้ะตกแค่นิดหน่อย ตกไม่กันโชกอะจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆได้นะได้กินอยู่ได้กินอยู่ได้กินอยู่ นี่ ดีใจเลย <laughs> ดีใจเลยจ้าเจอ เอาไม่ได้เอาถุงเก็บเห็ดมาด้วยนะมาดูอย่างเดียว พอดีมีถุงพลาสติกอยู่ใบก็เอามาใส่เห็ดเลยแล้วกัน นี่จ้ะ เหลืออีกไม่เอามันเล็กเอาแค่2 ดอกนี้นะ นี่จ้าได้อยู่นะอวบๆอยู่ อันนี้อวบเลย นี่จ้ะพอได้อยู่ นี่จ้าพอได้อยู่ นี่จ้าอับเจียวไข่ นี่จ้า เหมือนเห็นอยู่นะเหลืองๆแต่ว่ามันเล็กๆนะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่หรอก เพื่อนดูสิ เหมือนมีรอยคนมาเก็บก่อนแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็เอาอยู่นะ มันอ้วนอยู่นะ นี่จ้า ก็อ้วนอยู่นะ นี่ก็เด็ดเอา นี่ อ้วนอยู่ <laughs> ที่อื่นเราเก็บเห็ดขายกันที่นี่จ้า เห็ดกินยังจะบ่มีเลยจ้า เพื่อนกันดูนะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ใบไม้ก็จะเหลืองๆนะก็จะมองยากอยู่นะ ถ้าสำหรับเห็ดเหลืองนะ แต่ว่าดอกนี้เราเห็นอยู่ นี่ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยจ้า เอาเลย นี่จ้า ใช้ได้อยู่ ก็มีรอยมาเก็บจ้ะเนี่ย แต่ว่านี้นี่เราเห็นมันหลบอยู่นะเพื่อนๆ ได้อยู่นะ ได้กินแล้วดอกนี้นี่ นะ มันมีรอยเนี่ย มีรอยเขามาเก็บแล้วจ้ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนี่เราก็มาเก็บตามเขาอีกทีหนึ่ง ก็ได้กินอยู่ ดูเลยจ้ะมืดมืด ตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ3 โมงบ่าย3 โมงกว่า เดี๋ยวเราเห็นเหลืองๆแวบๆอยู่หลงๆอ่ะนะ นี่จ้ะ น่าจะใช่เลยนะน่ะ โอ้ยได้กินอยู่นะจ๊ะ นี่จ้า ได้กินอยู่ มีไหมจ๊ะ <laughs> เหมือนงมเข็มเลยจ้ะ หาอีก นี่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 แล้วว่าเราเห็นมันหลง มันหลงสายตาใครก็ไม่รู้ ดูสิดู เพื่อน เขาก็มีเชื้ออยู่ข้างในอยู่นะ นี่จ้า โอ้ย เพื่อนๆก็ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ดีใจเลยจ้า ตรงนี้ได้3 ดอกนะ อวบด้วยอันนี้นี่ ทอดไข่อร่อย หัวส้มๆไวๆ ไปดูสิเรา อ้ายเห็ด เห็ด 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 เห็ดค่ะเห็ด นี่นี่ อู้ แข็งโป๊กเลยจ้า อู้ แข็งแข็งแข็ง แข็งเลย แข็งเลย โอ้โห แต่ถ้ากินไปค่อนแล้วอะ ถ้ากินไปเยอะเลยจ้ะ สงสัยต้องให้ทากแล้วจ้ะ ทิ้งให้เขากินแล้วกันนะ แต่จริงๆขาก็ยังแข็งอยู่เลย แต่เสียสละจ้า หาดูต่อ หาดูต่อ มันก็ชื้นบ้างนะคะ แต่ว่าตอนมันนี้มัน14 15 องศาเองจ้ะ อู้อู้นี่เห็ดอะไร อู้เยอะเลย น่าจะมีคนกินเป็นนะ แต่ว่าเรากินไม่เป็นจ้ะ เห็ดนี่เยอะเลยจ้ะ เนี่ย หูดอกกำลังกินเลย ดูดิ เพื่อนๆ ดูดิ หูเห็ดดอกกำลังกินเลยจ้ะ อันนี้ นี่มันจะเกิดเป็นกลุ่มเลย เราว่าน่าจะกินได้ แต่ว่าเราไม่เคยกินนะเห็ดนี้เนี่ย โอ้โหเพื่อนๆดูสิเนี่ย โอ้โห นี่อันนี้นี่ แบบชัดมากเลยจ้ะ เห็ดอะไรคะเพื่อนๆ ใครรู้จักบ้างนี่ เนี่ยโอ้โห กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ นี่ น่าจะกรุบอร่อยมากเลย แต่เราไม่รู้จักจ้ะ ไม่รู้จักกิน เพื่อนๆ นี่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  เห็ดหลบ หลบไม่ได้น้ำ แห้งเบาหวิวเลยจ้ะ นี่ มีเกิดใหม่ด้วยนะ โอ้แต่น่าสงสารเห็ดจังเลย เพื่อนๆ หลุดสายตาผู้คน โอ้โห เพื่อนๆ คะ มาเลยจ้ะ แห้งดีจริงๆเลยเห็ด แห้งเลยจ้ะ แห้งจริงๆนะ เด็ดเอาเลยจ้ะ ที่เหลือก็ปิดไว้ นี่ อู้หู หนำใจอยู่นะ มาจ้ะ เห็นเหลืองๆก็ว่าใช่เลยจ้ะ นี่ <laughs> มันแห้งหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> พอได้อยู่ นี่ <laughs> เพื่อนดูเกือบไม่เห็นเนี่ย มันแห้งจนบานแบบแห้งๆเนี่ยจ้ะ เนี่ย เขาก็บานแบบแห้งๆนี่แหละ โอเคนะ บานแบบแห้งๆ ดูจ้ะเราก็มองหานี่ต้นไม้นี่เขาถอดต้นไม้ออกนะเนี่ย มันผุแล้ว เหมือนเราเห็นนี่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 เพื่อนๆอ้ายตายแล้ว เราเห็น ลงสายตา เพื่อนๆดูเลยเฮ้ยมันลงสายตา เราเจอเห็ดข้างทางนี่มันเป็นเห็ด เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยใช่เลย อู้ใช่เลยนี่ เพื่อนๆเราเจอเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆดู นี่ ใช่เลย โอ้ย เขากินแล้ว โอ้ยโอ้ย ดูเพื่อนๆโคนยังดีอยู่ ดู อุ้ย ดู เพื่อนๆดู ดูดูเพื่อนๆ อุ้ย ดูเลยจ้า ดูเลย ดีใจดีใจเอาไปเอาไป แกงสักถ้วยหนึ่ง เอานะคะ เอา นี่เลยจ้า ได้เลยนี่ดอกหนึ่งอุ้ยดีใจเลย หาต่อหาต่อ อุ้ยเพื่อนๆเจออีกแล้ว อุ้ยนี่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 ได้เลยได้ทำซอสเลยรอบนี้ คิดว่าไม่ทอดไข่แล้วจ้า จะทำซอส นี่เมื่อกี้เพิ่งพูดไปแมบๆว่า ขอเห็ดไปทำซอสหน่อย ก็ได้เลย นี่ไง นี่นี่เพื่อนๆนี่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  นี่เลยจ้าทุกคน มีอีกไหม เขาเก็บไปขายกันเราหาเห็ดมากินแทบไม่ได้นู่นนู่นนู่นมีอีกจ้านู่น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 เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนี่นี่นี่เพื่อนๆนี่จ้า นี่ อือหือนี่นี่ ไม่มีใครเห็นเขาเลย มันต้องแตกเลยอยู่ใต้ <laughs> ขออภัยจริงอยู่ใต้รากไม้ นี่ โอ้ยแตกเลยเสียดายจังเลย แต่ก็ได้กินอยู่ดีเลยนะ เดี๋ยวไปเอาสองดอกนั้นก่อน อยู่ในโพรง <laughs> นี่จ้า นี่ นี่จ้า ใช้ได้เลยแห้งกิ๊กเลยจ้ะ <laughs> เห็ดแห้งกิ๊กเลย แห้งแบบจับแล้วป่นเลยอะ นี่จ้า มองนี้อะจ้ะ ดีใจที่สุดเลยได้เห็ดไปทำซอสแล้ว นี่จ้าทุกคน เราได้ทำซอสแล้วดีใจมากเลยได้เห็ด <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้า ก็ไม่มีเห็ดเก็บ <laughs> ก็เก็บผลไม้แทนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ Thanks for watching. Bye bye.